สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นเมนบอร์ดตัวเดิมนะครับของคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมลืมทำคลิปนี้ไปนะครับ บอกว่า เครื่องนี้นะครับตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยผมเป็นคนเปิดซิงในการแกะเครื่องเองนะครับ นะถ้าเกิดดูจากคลิปที่ผ่านมาเนี่ยจะรู้ได้ไงว่า เครื่องนี้ยังไม่เคยโดนแกะนะครับสติ๊กเกอร์วอลยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ สติ๊กเกอร์แผ่นเขาเรียกว่าไงสกอตเทปมันยังแปะอยู่นะครับ แล้วก็ดูกันจากการหัวน็อตเนี่ยมันยังไม่มีการถอดกันหรือนะครับนะ ผมเป็นคนแรกนะครับในการเปิดซิงเครื่องนี้นะครับอ่ะทีนี้จะมาดูกันนะว่า อ่าขี้ฝุ่นที่มันอยู่ในพัดลมตัวเนี้ยมันจะเยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อเครื่องมาแล้วยังไม่เคยทำความสะอาดนะ มาดูกันนะครับ อันนี้เมนบอร์ดนะครับตัวที่ซ่อมไปครั้งคลิปที่แล้วนะครับ อ่ะมาดูหน่อยนะครับ พัดลมนะครับฝุ่นฝุ่นเริ่มมีนะครับ แกะกันเลยนะครับ อ่ะนะครับแกะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกหลักการทำงานนะครับ แล้วก็วิธีการทำงานของเครื่องนะครับ ก่อนที่จะบอกวิธีการทำงานมาดูกันก่อนว่าเจออะไรบ้าง นี่นะครับ เห็นไหม อะไรเอ่ย เป็นแพรเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหม ฝุ่นทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหม สาเหตุนะครับ สาเหตุ ที่ทำให้เครื่องร้อน สาเหตุที่ทำให้การ์ดจอเสีย สาเหตุที่ทำให้ ซี พี ยู ช็อต สาเหตุที่ทำให้ระบบไฟช็อต สาเหตุที่ทำให้เล่นเกมกระตุก สาเหตุที่เกิดทำให้เครื่องร้อน จน body มันเริ่ม สีเปลี่ยนจาก body สีขาวเอาเป็น body สีเหลืองๆบ้างนะครับ body กรอบ อ่าช่องตรงตะแกรงตรงพัดลมออกที่เป็นขอบพลาสติกของโน้ตบุ๊กเริ่ม ซี่มันเริ่มแตกง่ายๆนะครับอ่า เกิดจากตัวนี้นะครับ นะตัวนี้เลยนะครับ ทำความสะอาดซะนะครับ โน้ตบุ๊กนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาผมแนะนำเลยแล้วกันนะทุกสามปีนะครับถ้าเกิดเป็นเครื่องที่เครื่องรุ่นใหม่ๆสักสามปีสักครั้งหนึ่งนะครับสองปีสามปีถ้าจะให้ดีหนึ่งปีต่อหนึ่งครั้งจะดีที่สุดนะครับ แกะเครื่องขึ้นมาทำความสะอาดนะครับถ้าเกิดเราแกะไม่เป็นนะครับ ก็ควรเข้าหาร้านที่อยู่ใกล้ๆบ้าน นะครับ ให้เขาทำความสะอาดเครื่องให้เปลี่ยนซิลิโคนใหม่ให้นะครับเครื่องนี้ นี่แหละเห็นไหม สาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ ชิปตัวนี้สังเกตไหมครับที่ผมเคยบอกคลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับเห็นไหม เป็นเงาเงาเห็นไหมครับเงาความร้อนนะครับความร้อนมันสะสมนะครับความร้อนมันไม่ถูกระบายอากาศออกไปนะครับความร้อนมันสะสมเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับจนทำให้ชิปเซตเนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพแล้วก็ความร้อนเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่อายุเขาจะอยู่ได้ประมาณห้าปีสิบปีขึ้นไปเนี่ยอายุเขาก็จะสั้นลงนะครับ จะเหลือสักแปดปีบ้างเจ็ดปีห้าปีก็แล้วแต่นะครับว่า เครื่องนี้มันลูกค้าเล่นมาแค่ไหนเล่นเกมหนักไหมหรือว่าทำงานแค่ธรรมดา ถ้าเกิดเล่นเกมไปด้วยทำงานกราฟิกไปด้วยนะครับชิปตัวนี้ประมวลผลหนักนะครับแล้วก็เกิดการร้อนอย่างจัดๆนะครับ มันก็จะทำให้เสื่อมสภาพไวขึ้นนะครับตัวรองลงมานะครับตัวหลักๆที่มีปัญหาเหมือนกันคือการ์ดจอ เราจะได้ยินอ่าได้ยินมาบ่อยๆนะครับการ์ดจอเสียการ์ดจอเสียนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับอ่าตีเอาเลยประมาณ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะนะครับเกิดจากฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับฝุ่นไปบังทางออกของพัดลมนะครับ ทางลมออกเนี่ยมันไปบังหมดเลยใช่ไหมความร้อนมันก็ย้อนกลับมาลักษณะการวาง heatsink มันวางยังไงอ่ะเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ให้ดูก่อนนะผมยังไม่ได้ยึดน็อตนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมแกะมาเลยอ่ะแกะก่อน เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดนะครับ มันจะวางลักษณะอย่างนี้ เห็นไหม มันจะวางลักษณะอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ คุณสังเกตไหมว่ามันวางอย่างนี้ ตรงนี้คือการ์ดจอตรงนี้คือ ซี พี ยู ตรงนี้คือชิปเซ็ตเห็นไหมครับ มันจะนำความร้อนจากตรงเนี้ยตรงเนี้ยออกมา แล้วก็นำความร้อนขึ้นมาตามเส้นนี้นะครับพัดลมมันก็จะเป่าออกทางนี้ถูกต้องไหมครับทีนี้เนี่ยไอ้ตรงข้างในเนี่ยที่มันเป็นฝุ่นตันอยู่เห็นไหม มันระบายออกไม่ได้นะครับความร้อนมันก็จะสะสมอยู่ในบริเวณแท่งแท่งทองแดงตรงเนี้ย มันไม่ถูกนำออกไปไหนนะครับความร้อนก็จะสะสม เล่นนานไปนานไปเครื่องก็จะดับ เล่นนานไปนานไปเครื่องก็จะค้างแห้งร้อนไวมากพัดลมจะหมุนแรงมาก แต่ลมไม่ออกเพราะมันตันพวกขี้ฝุ่นมันอยู่นั่นเองนะครับ อ่ะวิธีทำก็ถอดทำความสะอาดได้เลยนะ สุดท้าย ซี พี ยู ที่มันชอบเสียนะครับ เจอบ่อยครั้งเลย Overheat บางคนเล่นจนดับดับแล้วพัดลมเป่านะครับพัดลมเป่าแล้วก็เล่นอีกรอเครื่องมันเย็นแล้วก็เล่นอีกนะครับคุณหารู้ไหมนะครับว่าข้างในมันเนี่ย มันโคตรจะสกปรกเลยนะ นะครับ ถ้าคุณแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้คือจบแล้วเนี่ยนะครับ บางคนเล่นเกมโอ้ยเครื่องมันร้อนไวมากนะครับ ที่คุณเล่นเกมแล้วเครื่องมันร้อนไวเพราะอะไรเพราะว่ามันดึงประสิทธิภาพในเครื่องของโน้ตบุ๊กเนี่ยมันมันใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับความร้อนมันเลยเกิดขึ้นเยอะนะครับ นี่นะ ถอดมาเลยนะ ถ้าใครดูคลิปนี้ในตอนนี้อยู่เนี่ยซื้อโน้ตบุ๊กมาสักปีสองปีแล้วคุณยังไม่เคยทำความสะอาดเลยเนี่ยสันนิษฐานได้เลยนะครับเนี่ย เริ่มละเริ่มละนะ บางคนบอกว่าไม่เป็นไรฉันเล่นในห้องแอร์ ฉันดูแลรักษาโน้ตบุ๊กดีนะครับอย่านิ่งนอนใจนะครับทุกๆสองปีถึงสามปี ควรจะไปตรวจดูสักครั้งหนึ่งนะครับ นะ อย่าลืมนะครับ รีบกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะวิธีเช็คให้ว่าเครื่องของเรา เริ่ม มีปัญหาเรื่องฝุ่นหรือยังนะครับเดี๋ยวจะมีเทคนิคดีๆมาให้ดูนะครับ รอสักครู่นะ ขอทำความสะอาดที่แป๊บหนึ่งนะครับ บอกเลยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวต้องการสั้นๆได้ใจความ เอางี้ สมมุติว่าผมใส่ตัวนี้เข้าไปแล้ว สมมุติว่าใส่อ่ะเอาวางอย่างนี้ วางอย่างนี้โน้ตบุ๊กมันก็จะวางอย่างนี้ถูกไหม พัดลมมันจะวางอย่างนี้ถูกไหม เอา body ขึ้นมาให้ดู คุณสังเกตไหมลมมันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมพัดลมมันจะวางอย่างนี้ อ่า ใน heatsink มันจะวางกันอย่างนี้ อ่า ด้านข้างพัดลม ถ้าเกิดใครมีโน้ตบุ๊กอยู่ในมือ คุณจะสังเกตด้านข้าง ด้านข้างตรงนี้มันจะเป็นตะแกรงเห็นไหม ตะแกรงนี้ลมมันจะออกนะครับ วิธีวิธีเช็ค เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน เปิด YouTube หนึ่งเรื่อง เป็นไฟล์ High Def นะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ก็ได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็ได้ ถ้าเกิดคุณเปิดหนัง เปิดอะไรก็ตามเนี่ย เปิดคลิปวิดีโออะไรก็ได้นะครับ ไฟล์ High Def เนี่ย สังเกตว่าสักหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับ เครื่องคุณจะเริ่มร้อน พัดลมคุณจะเริ่มหมุนไวขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าพัดลมหมุนแรงๆ คุณเอามือวางนะครับ เอามือวางลักษณะประมาณนี้ ห่างๆมาสักคืบหนึ่ง เห็นไหม วัดประมาณหนึ่งคืบ คืบคนเราไม่เท่ากัน <laughs> ก็คืบใครคืบมันละกันอะเอาคืบหนึ่งอะวัดหนึ่งคืบเนี่ย เอามือวางอย่างเงี้ย ถ้าเกิดลมมันถึงมือคุณ ไม่ว่าจะเป็นลมร้อน ลมเย็น ลมอุ่นๆ ลมอะไรก็ตาม ถ้าเกิดมันมีลมจากตรงนี้มามาปะทะมือคุณเนี่ย แสดงว่าระบบระบายอากาศมันโฟลว์อยู่ มันโล่งอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดเล่นเกม เปิด YouTube แล้วสิบนาที เครื่องร้อนมาก แต่ลมมันยังไม่ถึง เอามือขยับเข้ามาขนาดนี้ ครึ่งคืบ ลมมันยังไม่ถึงเลยนะ พัดลมหมุน หมุนแรงมาก แต่ลมไม่ออกมา เอามือวางอย่างนี้ ใกล้ๆอย่างนี้แล้วเนี่ย ห่างกันสักสักสองนิ้วเนี่ย สักสองข้อนิ้วเนี่ย มันยังอุ่นๆอยู่เลย เอามือจับอย่างนี้ โอ้โห ร้อน ร้อน ถ้าอย่างเงี้ยสันนิษฐานเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตันชัวร์นะ ตันชัวร์นะครับ นะทำความสะอาดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณวางอย่างเงี้ยห่างกันสักคืบหนึ่ง สองคืบ ลมยังถึง โอเค อันนั้นรอดอยู่นะครับ รอดอยู่นะ แต่ถ้าเกิดคุณวางครึ่งมาแค่เนี้ยเริ่มอุ่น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 มาก อุ่นอุ่นอุ่นมาถึงตรงนี้ร้อนแล้วนะ ยิ่งจับตรงนี้ โอ้โห ร้อนเลย ร้อนจี๊ดเลยนะครับ รีบไปเลย ร้านใกล้ๆบ้าน ทำความสะอาดซะ แล้วการ์ดจอคุณจะยืดได้อีกนาน เมนบอร์ดคุณจะยืดอายุได้อีกนานนะครับ ฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้า มาบ่นให้ฟังนะ มาบ่นให้ฟังแค่นี้แหละ ถูกใจกดไลค์ให้ผมด้วย ทักทายคอมเมนต์ได้ ผมไม่กัดนะครับ ไว้กันแค่นี้นะ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับใครมีโน้ตบุ๊กรักษาดีๆนะครับ เครื่องไม่ใช่ถูกๆนะครับ เครื่องเป็นหมื่นนะฮะ เครื่องใหม่ๆนี่ประมาณ แปดเก้าพัน ถามว่าดีไหม สเปคเขาดี แต่ใช่ว่าอุปกรณ์จะดีตามไปซะทุกอย่างนะครับ บางตัวก็โดนลดเกรดลงมานะครับ ก็บางตัวก็ดี ผมไม่ได้บอกนะว่ายี่ห้อไหนดีนะครับ ก็เหมือนเหมือนกันทุกยี่ห้อนะครับ แต่ก่อนบอร์ดขนาดนี้ บอร์ดเท่าฝ่ามือสองฝ่ามือ ปัจจุบันเทคโนโลยีมันดีขึ้นมาเหลือแค่ฝ่ามือเดียวนะ แต่ว่าอุปกรณ์มันทำงานหนักขึ้น แล้วก็ ประสิทธิภาพการทำงานต่างๆเนี่ยโดยรวมทั่วไปมันก็ดีขึ้นก็จริงแหละ แต่จุดเสียมันก็เสียง่ายขึ้นนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับ รักษาเครื่องตัวเองดีๆนะครับผมมันจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ